ได้ข่าวว่ามีตัวใหม่เข้าอ่ะ ไหนขอดูหน่อยสิ โอ้ โห ไหนอ่ะ เรพาร์เหรอ นี่เหรอ โอ้ ตะกี้ตอนเข้าเกมเห็นมีบอกว่า ปืนใหม่ด้วยนี่ ไหนในมี skin นี่เหรอ อ้าว เอ อาร์ ไทยเหรอ ใช่ไหม แม่ ปืนใหม่เวลเท่าไหร่ปืนใหม่เวล เวล พาร์ทเวลเท่าไหร่อ๋อเวลยี่สิบ ตัวละครใหม่เวลเท่าไหร่ เวลสามสิบ แทส โอเคแทสตามนี้ วันนี้มีแทสตามนี้เหรอแล้วก็สัปดาห์นี้มีแทสตามนี้ โอเค ฉะนั้นตอนนี้ทำ progress ตามนี้ก่อนแล้วกัน Daily Quest เอาให้ครบก่อน เล่นโนวาหรือ อี เอ็ม ที สองเกม ทำ damage สามพันขึ้นไป แล้วก็เรียก loadout หนึ่งครั้ง ไปเลย โคตรใกล้ นั่นไง ได้ยินเสียงแล้ว นั่นแน่ ยิงเราเหรอทิศ เอ่อ เฮ้ย อย่าพึ่ง ใจเย็น อ่ะเห็นละ ยิงไม่แม่นนี่เราอะ ใช่ไหม
Enemy spotted.
มือสั่นอ่ะ น็อกไปเพื่อน ไปไหนอ่ะ สวัสดีครับ
Revival kit here. Enemy spotted.
ทำอะไร
Double kill. Revival kit here.
อืม ลุกขึ้นมาทำไมอ่ะ ไม่ลุก ลึ่ง
Revival kit here.
อย่ามาทะลึ่งเบดาเบ ไม่มี ไหนอ่ะ นั่นเหรอ ไหนวะ
The safe zone is shifting.
นั่นเหรอ
Taking hit. Load out here.
น็อกหนึ่ง ตัวอยู่ไหน
Enemy spotted. Double kill. Mega kill.
มีคนลงมาอีก
Toxic grenade in play. Enemy spotted.
จับหักคอให้หมด นี่ยังไม่หมดนะนี่
Unstoppable!
ติดบัตรไลท์โอ้ย เอ้ยไม่ใช่บัตรไลท์ไอ้เจ้า Warframe airdrop ซะหน่อยเดี๋ยว quest ตายแล้วหนึ่ง quest สามพันดับ ได้ได้ได้เพื่อนได้ได้ได้ให้ช่วยฮะได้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  อยู่ไหนกันนะ อยู่ไหนกันนะไอ้คนตรงนี้อะ
Toxic grenade in play.
อยู่ไหนกันนะ ไหนอ่ะอ๋อไปแล้วเหรอ เสียใจจังเลย วันนี้อ่ะ
Enemy spotted. Take hit.
สวัสดีครับเพื่อน
Wicked sick!
เพื่อนอยู่ไหนกันอ่ะทำไมเราอยู่ตรงนี้คนเดียววะ รับไม่ได้ เพื่อนไปไหนกันเนาะ โอ้โหไปอยู่กันทำไมกันตรงนู้นอ่ะไม่ช่วยกันเล่นเลย ไม่เป็นไร
Head to the target.
อ่าครับ ตามสะดวกครับ
The safe zone is shifting.
ขอซื้อของก่อนนะ แล้วอะไรกันตรงนั้นอ่ะทำไมน็อกกันอย่างนั้นอ่ะ เออ เดี๋ยวจะเชื่ออยู่ไหนกัน
Taking fire! Enemy spotted! Come down!
โอ้โหกระสุนหมด
The safe zone has been redefined. Using a bandage.
โอ้ยสามคน อย่ามายุ่งกับหนู อย่ามายุ่งกับหนูครับ เฮ้ยปืนปืน
Using a bandage.
น็อกหนึ่งโอ้โหอีกตัวเดียว อืม ดีนะ airdrop ยังอยู่ ปืนหน่อยครับ ไหนอะ อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ทิศ เบาเบาทิศเบา อุ้ยใครยิงอีกอะโอ้โห ตายโหง damage ขาดสามร้อย ก็ระวังหนึ่งครั้งแล้วแล้วก็เรียก airdrop ครบแล้ว มีคนว่าไม่มีนะ ไม่มีคนนะอย่ามามีคนทีหลังนะไม่เอานะ เพื่อนบวกแล้ว เอาเพื่อนน็อกไปแล้วด้วยไม่ใช่แค่บวกแต่น็อกไปแล้วอู้ อู้ สามตี้เลยตรงนั้นน่ะ ลงก็บวกกันเลย พี่ก็ลงมาตรงไหนทางนู้นน่ะน่าจะ sentry camp อ่ะเดี๋ยว อืม อ่ะ ซื้อกระสุนไม่ซื้อด่วนอะไรไม่ออกได้ยินเสียงคน หรือหูฝาดวะ เหมือนหูฝาดเลยเมื่อกี้ ได้ยินเสียงเหมือนคนกลางร่ม นั่นไงไม่ได้หูฝาดจริงด้วย ไหนไหนไหนทางขึ้นอยู่ไหน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาตรงนี้กัน อ้าวไม่ใช่นี่เพื่อน เพื่อนยิงไร เพื่อนยิงไรยิงไม่น็อกเออ อยู่ไหนครับ เฮ้ย เฮ้ยสไน อ่ะ ยิงอะไรอ่ะ ใครยิงอ่ะ ยิงมาจากไหนอ่ะโอ้ยรู้แล้ว
Using a bandage.
ได้นะทิศ เอ้า อุ้ยข้างหลังก็มี โอ้โหใครเนี่ย อย่ายิงผม
The safe zone is
ปืนไหนครับเฮ้ยแหมเกือบไปแล้ว อ่า นี่แล้วกัน อังจะพลาด แล้วไม่มีกงไม่มีเกาะกันเลยเหรอ ถามจริงๆเลยนะ เพื่อนยิงกันแล้วตอบแชทอยู่ ชิบหายแล้ว
Spotted.
อื้อหือ ใจเย็น ใจเย็นตอบแชทอยู่ มือสั่นขอโทษด้วยเพื่อน มือสั่นมาก อ้าวตายซะ
Weapon here.
อ่ะเป็นไรอ่ะ
Using a bandage.
เออ สวย ไอ้ยไม่ได้จะเก็บ เอาปืนขึ้นมา ว้าว
Taking hit.
ยิงอากาศ เฮ้ย
Enemy spotted.
เอ็กคิวเพื่อนผมเหรอ คุณเอ็กคิวเพื่อนผม เดี๋ยวกันนะเพื่อนใจเย็นนะ
Enemy spotted. Enemy hit. Hang in there. Weapon here.
หมอไปทำงานเลยหมอ ชิบหายแล้ว มาแล้ว อยู่ไหน ข้างล่าง ไปขับรถ เพื่อนนะ เพื่อน โอเค มาแน่ มาแน่
Loadout called in.
มันมาแน่ ยังไงมาจริงด้วย มันมาจริงด้วย
Head to the target. Enemy spotted. The safe zone has been redefined.
มันมาจริงด้วย
Head to the target.
เร็ว
Enemy spotted.
เพื่อนเร็วไว วิ่งมาชักกระสุน เดี๋ยวเรากลับมาเกิดแล้ว ตังค์มีอยู่หมื่นสี่ เมื่อไหร่จะได้ซื้อเกาะซื้ออะไรสักที ตรงไหนดี โอ้ตรงนั้นก็มีคน ตรงไหนได้ อย่างนั้นแล้วกัน ใจเย็นนะเพื่อน แหม
The safe zone is shifting.
อืม ขอหน่อยนะ โอ้โหหรือจะเกลื่อน ใครอะ ยิงขา ยิงขา กูรู้ เคยเล่น
Weapon here.
กอทองเหรอพี่ พี่กอทองเหรอ
Toxic grenade in play. Taking hit.
ใครครับเนี่ย ใครครับเนี่ย แย่แล้ว กดตำแหน่ง
Using a bandage.
ไม่เคลียร์ไม่เคลียร์ไม่เคลียร์
Zone has been redefined.
ไม่ work ไม่ work แต่ใครอะ กี่คนครับเนี่ย
Loadout airdrop incoming.
พี่โคตรโล่ง โล่งไป
Taking hit.
อย่ายิงผมเลย จริงๆ นะ
Toxic grenade in play.
อย่ายิงผมเลย
Using a bandage.
อุ้ย เออเฮือน้องคือเฮือ น่าจะย้ายที่เล่น ไม่มาใช่ไหม เพื่อนอ่ะ อ๋อเพื่อนอยู่ในวงแล้ว โอเค เฮ้ย
Taking hit. Using a bandage.
เดี๋ยวเราพี่ ไม่โดนผมหรอก
Using a medic pack.
อือหือนิดเดียว อะฮือ เอ้ยก็ผิดตายโห ไปเสียงเสียไหมเนี่ย ก็พูดมิเซอร์ เอามาทำไม ไหน
Enemy spotted.
กูยิงขาครับ <laughs> ยิงขา จะไปยิงดาบทำไมกูยิงขาดิ
The safe zone has been redefined.
เดี๋ยวกี่คนอ่ะเดี๋ยวสองตี้อ่ะเรากับเขาอ่าเห็นแล้ว เฮ้ยเสียงเหรอวะ
The safe zone is shifting.
โอ้โหมือสั่นเดี๋ยวจะเกลื่อน อ่านหยาบแล้ว อ้า เพื่อนอ๋อเพื่อนตายหมดไม่มีตังค์ที่สองก็ยังดีวะที่สองเหมือนที่หนึ่งอะ แล้ว จังหวะนี้ฮะ ที่บ้านดีดกีตาร์เฉยงั้น ไว้เจอกันคราวหน้า ไม่ได้อะไรเลยวันนี้ บาย